สวัสดีครับ วันนี้คุณโจ้เฟอร์นิเจอร์งานไม้สักนะครับ ก็มีของประดับตกแต่งบ้านนะครับ ผลิตภัณฑ์จากไม้สักมานำเสนอนะครับ เหมาะสำหรับเป็นของขวัญของ ฝากญาติผู้ใหญ่ได้นะครับ และเป็นของประดับตกแต่งบ้านและสวน รวมถึงร้านกาแฟ นะครับ อันนี้ก็เป็นนาฬิกาพวงมาลัยเรือนะครับ ตัว ตัวเรือนนี้ ทำจากไม้สักแท้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนนาฬิกานี้เราก็ใช้นาฬิกาอย่างดีนะครับ ฝังลงไปนะครับ เป็นงานจากไม้สักทอง มาดูด้านหลังนะครับ นี่คือตัวเครื่องนาฬิกานะครับ คุณโจ้ก็จะขายนะครับ ใส่ถ่านพร้อมใช้เลยนะครับ จัดส่งฟรีทั่วไทย ก็จะเทสก่อนทำการจัดส่งนะครับ ทางวิดีโอทุกครั้งนะครับ ว่าใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ขนาดหน้ากว้าง สิบสี่ นิ้ว นะครับ หน้ากว้าง สิบสี่ นิ้วนี่หมายความว่ารวม